ขอแสดงความยินดีเทพแห่งโชคลาภทางการเงิน ปีนี้ได้รับบุญกุศล 8 ล้าน ขอแสดงความยินดีไทสร้างเหล่าจวิน ปีนี้ได้รับบุญกุศล 10 ล้าน มาดูฉันหน่อยเร็ว
看看我。
เทพเจ้า
神君，
บุญกุศลของท่านในปีนี้คือ
今年的功德是
ขาดทุน100 ล้าน จริงๆ แล้วทำงานหนักตลอดทั้งปี กลับไปสู่จุดเริ่มต้นในคืนเดียว ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ลั่วเหมียนเหมียน ขาดทุนทุกปีมันก็พอเข้าใจ ทำไมถึงทำให้ต่ำลงอีก GDP ของสวรรค์ทั้งหมดล่ะ แทบจะเป็นดาวร้ายเลย เทพแห่งโชคลาภทางการเงิน คุณกำลังพูดถึงใครอยู่ ระวังตัวเองหน่อย เทพเจ้าโปรดสงบสติอารมณ์
神君息怒。
คุณน่ะ แต่ในโลกนี้ นกเทพแห่งดวงอาทิตย์ที่ไม่มีใครเหมือน พูดอะไรก็เป็นอย่างนั้นเสมอ
言出法随，
ห้ามพูดออกมาแบบไม่คิดนะ
出口啊！
ใครให้เทพแห่งโชคลาภทางการเงิน พูดว่าฉันเป็นดาวร้าย เทพเจ้า ถ้าอย่างนั้นในสวรรค์ไม่ work งั้นเราก็ทำไมไม่ไปสร้างสัมพันธ์ที่โลกนี้ล่ะ ฉันเชื่อว่าด้วยความสามารถของคุณ จะทำให้เทพแห่งโชคลาภทางการเงิน มองคุณด้วยความชื่นชม จะไม่ดีหรอกหรือ ยิ่งไปกว่านั้น ที่โลกนี้ยังมีของอร่อยมากมายเลยนะ
好吃的呢。
ไทสร้างเหล่าจะวินสบายใจเถอะ น้ำข้าว KPI ของเธอในครึ่งปีหลัง ฉันจัดการทั้งหมดแล้ว ดีดีดีขอบคุณเทพเจ้า
谢谢神君，谢谢神君。
ส่วนเธอ รอพลาดท่ากันเถอะ
跟头吧。
ฉันคือเทพแห่งโชคลาภทางการเงินนะ ฉันจะพลาดท่าได้ยังไง ถึงแม้เธอจะปากเสีย ก็ไม่น่าเป็นไปได้
你看他，哎呀！
เธอนี่ตัวซวยจริงๆ แม้แต่พื้นยังทำไม่ดี ยังไม่รีบออกไปอีก ให้ฉันมาทำความสะอาดพื้นเถอะ อย่าทำให้เด็กลำบากเลย ฉันให้เธอทำงานนิดหน่อย นั่นแหละคือการทำให้เธอลำบาก ช่วยพูดอะไรให้ฉันหน่อยสิ ชีวิตแบบนี้ยังจะอยู่ได้ไหม อ้าวพอเธอ ตั้งแต่เธอเกิดมา ไม่เพียงแต่ทำให้แม่เธอเสียชีวิต ธุรกิจของบ้านเราก็ย่ำแย่ลงอย่างมาก เธอไม่ใช่ตัวซวย แล้วเธอคืออะไร อาดีเลย บ้านของคุณหวังขาดลูกสาว เธอเอาเธอไปส่งที่นั่นเถอะ คนแก่บ้าๆนั่น ชอบทำร้ายเด็กที่สุด นี่มันไม่ชัดเจนเหรอ จะผลักเหมียนเหมียนลงไปในหลุมไฟเหรอ เธออย่าทำตัวไม่รู้จักดีชั่ว หลุมพรางอะไร พ่อนี่คือการส่งลูกนอกสมรส ไปมีความสุขกันเถอะ เหมียนเหมียนจะเชื่อฟังและน่ารัก แม่อย่าส่งเหมียนเหมียนไปเลย เหมียนเหมียนน่ารัก แม่จะปกป้องเธออย่างดี 5 ปีก่อน เป็นเธอที่วางยา ให้ฉันตั้งท้องฝาแฝดเถียนเถียนเพิ่งเกิดก็เสียชีวิตแล้ว ตอนนี้ฉันเหลือเพียงเหมียนเหมียนคนนี้คนเดียว ถ้าเธอกล้าทำร้ายเหมียนเหมียน ก็ต้องเหยียบผ่านศพของฉันไป ลูกน้อยที่เสียชีวิต ก็เป็นเธอที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ ไม่ยอมไปใช่ไหม งั้นก็อย่าโทษฉันที่ฆ่าเธอ ดาวร้ายนี้ เธอทำอะไรอยู่ ปล่อยมือ ปล่อยไป ร่างกายนี้อ่อนแอจริงๆ ผู้หญิงเลวคิดจะทำร้ายฉัน ระวังจะโดนฟ้าผ่า ลูกนอกสมรสพูดอะไรอยู่อะ โอ้ลูกสาวของฉัน นี่เกิดอะไรขึ้น ทำไมวันฟ้าสว่างถึงมีฟ้าร้อง ลั่วชูเหยา เธอนี่มันชั่วจริงๆ ทำอะไรกับน้องสาวของเธอกันแน่ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย ชัดเจนว่าเป็นลั่วชิงชวน ที่ทำร้ายลั่วหมินเหมียน นี่คือการตอบแทนของเธอ ถูกต้อง การตอบแทน แม่อย่ากลัว มีฉันอยู่ กลุ่มคนนี้ทำร้ายเธอไม่ได้ ถ้าพวกเขาใจเย็นขนาดนี้ งั้นฉันก็ไม่อยู่ในบ้านนี้ก็ได้ ลั่วเหมียนเหมียน เราไปกันเถอะ ลั่วเหมียนเหมียน ขอโทษ ทั้งหมดเป็นความผิดของแม่ที่ไม่ดูแลเธอให้ดี แม่ ร่างกายของเธอ มีแสงทองล้อมรอบ โชคลาภยังรออยู่ข้างหลังนะ นี่คือเสื้อผ้าตัวน้อยของแม่จริงๆ ถ้าเถียนเถียนอยู่ด้วยก็คงดี เถียนเถียน คงจะเป็นเด็กที่แม่เสียชีวิตไป แม่สบายใจได้ ฉันจะอยู่เคียงข้างแม่เสมอ ตราบใดที่เธอไม่รังเกียจฉัน แค่ปากร้ายก็พอ แม่ยังรักเธอไม่ทันเลย จะไปรังเกียจลูกของแม่ได้ยังไง ไปกันเถอะ แม่ฉันอยากกินอันนั้น ดี แม่จะไปซื้อให้เธอเดี๋ยวนี้ เธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม 50,000 อะไร คุณชนฉัน ไม่มี50,000อย่าคิดจะไป รีบจ่ายเงิน ชัดเจนว่าคุณไม่ดูถนนเอง กลับมาขอให้ฉันจ่ายเงินให้คุณ คุณมีตาไหน เห็นฉันไม่ดูถนนแล้วหรือ ไม่จ่ายเงินอย่าคิดจะไป ช่างเถอะ ตอนนี้ฉันรีบ ไม่อยากเถียงกับคุณ ไม่สามารถจ่ายได้ ลุงหล่อ เขาคือคนเลว ไม่สามารถจ่ายเงิน ลุงหล่อชัดเจนว่า มีลักษณะร่ำรวย ทำไมถึงมีออร่าที่น่ากลัวล้อมรอบ รู้สึกว่าโชคลาภของเขา เหมือนถูกพรากไปหมด เด็กน้อยมาจากไหน ฉันเตือนคุณนะ อย่ามายุ่งเรื่องของคนอื่น
这位大叔，
ลุงคนนี้ ฉันเห็นคุณ
看你一条发黑，眼下青紫，马上就要倒霉了。
โชคร้าย รอบดวงตาเป็นสีม่วง เดี๋ยวก็จะโชคร้ายแล้ว พูดอะไรนะ กล้าสาปแช่งฉัน ฉันเห็นว่าคุณเบื่อชีวิตแล้ว อายุขนาดนี้แล้วยังเล่นมีด
这么大了还用刀，小心自食恶果哦。
ระวังจะได้รับผลกรรมเองนะ มือของฉัน ฉันไม่เชื่อ วันนี้ฉันจะไม่ได้เงินนี้ ถือว่าฉันเสียเวลาเปล่า โอ้ย คนรวยชนคนไม่จ่ายเงินนะ อุ๊ย ชนคนแล้วยังไม่จ่ายเงิน ทุกคนรีบมาดูสิ จักจั่นหลังฤดูใบไม้ร่วง กระโดดไปไม่กี่วัน อ้า ขาของฉัน นี่มันช่างน่าอัศจรรย์จริงๆ สาวน้อยคนนี้ พูดอะไรก็เป็นอย่างนั้น ได้ยินมาแค่ สาวโชคดีจากวัดชิงหยุน พูดอะไรก็เป็นอย่างนั้น แต่เธอนี่ถือว่าปากเสียใช่ไหม เฮ้ คุณหัว สาวโชคดียอมพบเราแล้ว ดิฉันจะไปเดี๋ยวนี้ ลุงจะไปตอนนี้ ไปหายาที่สำนัก ถ้ามีอะไรในอนาคต ติดต่อฉันโดยตรง ลุง
叔叔，您
คุณและครอบครัวของคุณ
家人都被吸了气运，药是治不了的。
ถูกดูดโชคชะตาไปหมด ยาไม่สามารถรักษาได้ อะไร การพบกันคือโชคชะตา
相逢即是缘，你拿着这张符咒，以后
คุณถือยันนี้ไว้ ในอนาคตถ้าคุณถูกคน
再次被人吸运气的时候，便
ดูดโชคชะตาอีกครั้ง ก็จะสามารถเปลี่ยนโชคร้ายให้เป็นโชคดีเด็กคนนี้
逢凶化吉。
ช่างเถอะ 5760 เหมียนเหมียนเธอไม่เป็นไรใช่ไหม แม่ไม่ต้องกังวล
妈咪放心，我有乌鸦嘴，倒霉的只会是别人。
ฉันมีปากเสีย โชคร้าย จะมีแต่คนอื่น ปากเสีย
不管我说什么，都会变成真的。
ไม่ว่าจะพูดอะไร ก็จะกลายเป็นจริง ตั้งแต่เด็กจนโต
从小到大，
แค่ฉันเปิดปากพูด
只要我张嘴说话，
ก็จะมีคนโชคร้าย ทุกคนมีช่วงเวลาที่โชคร้าย
每个人都有倒霉的时候，
จะไปโทษใครได้ล่ะ
怪到我家没
ที่บ้านของเราลั่วเหมียนเหมียนล่ะ ลั่วเหมียนเหมียนไม่ใช่ปากร้ายอะไรเลย เป็นดาวโชคดีของแม่ มีชีวิตอยู่มาหลายหมื่นปีแล้ว
还是第一次被人
นี่เป็นครั้งแรกที่มีคนเรียกว่าดาวโชคดี
我一定好好保护妈咪。
ฉันต้องปกป้องแม่ให้ดีไปกันเถอะ ลั่วเหมียนเหมียน แม่ยังไม่ได้
都没做到
เช่าบ้านที่เหมาะสม คืนนี้คงไม่ต้อง
今天晚上不会要露宿街头了吧？
นอนข้างถนนแล้วใช่ไหม ถ้าฉันสามารถให้แม่
要是妈咪变成栋房子就好了。
สร้างบ้านหนึ่งหลังได้ก็ดีสิ อ้าวลั่วเหมียนเหมียน เธอไม่ใช่บอกว่าเธอ
说你能出法锤吗？
พูดอะไรก็เป็นอย่างนั้นเหรอ ถ้าไม่อย่างนั้น
不
เราลองดูไหม จะลองยังไงล่ะ
是，你就说
เธอก็แค่พูด
妈咪你好可怜，请
แม่คุณน่าสงสารจัง ระวังจะได้อยู่ในวิลล่าหรูนะ
栋大别墅。
แม่คุณน่าสงสารขนาดนี้
这么可怜，
ระวังจะได้อยู่ในวิลล่าหรูนะ
大别墅。
ลั่วเหมียนเหมียน เรามีบ้านอยู่แล้ว ดีมากเลยลั่วเหมียนเหมียน ที่แท้ปากร้ายของฉัน
嘴还能
ยังใช้แบบนี้ได้อีก แม่สวยขนาดนี้
漂亮，
ระวังนะมีรถซุปเปอร์คาร์หลายล้านคันอยู่ ไม่บัก เหียนเหียน เธอนี่แหละคือเสื้อผ้าของแม่ แม่ใจดีขนาดนี้ ระวังนะ จะกลายเป็นเศรษฐีหญิงสุดยอดนะ เหียนเหียน รวยแล้ว เหียนเหียนเรารวยแล้ว เหียนเหียนที่รัก ต่อไปที่นี่จะเป็นบ้านใหม่ของเรานะ เยี่ยมเลย ทำงานมาทั้งวันแล้ว หิวไหม แม่จะไปทำอาหารอร่อยๆให้เธอนะ เธอเล่นก่อนนะ ดี บ้านหลังนี้ถูกแม่ห่อหุ้มด้วยแสงทอง จะกลายเป็นสถานที่ที่มีโชคลาภ สถานที่ที่วิญญาณกลับคืน หรือว่ามีคนทำพิธีที่นี่ ไม่ได้ ฉันต้องออกไปดู ที่นี่คือบริเวณใกล้เคียง เป็นที่ที่มีพลังงานลบมากที่สุดแล้ว คุณยาย คุณโฮ ท่านมาแล้ว ท่านนี้คือผู้หญิงโชคดีที่มีชื่อเสียงในประเทศของเรา สาวโชคดีที่มีชื่อเสียง ขอโทษนะ มาช้า คุณโฮ
日理万机。
คุณโฮ เชิญ ดี คุณโฮ ไม่ทราบ ท่านผู้หญิงท่านเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้ ตั้งแต่คุณยายไปเยี่ยมสาวโชคดี ปวดหัวดีขึ้นมากแล้ว ปอฐาน ช่วงนี้มักจะบ่นว่าหัวใจเจ็บ ไปโรงพยาบาลมาหมดแล้ว แต่ก็ยังไม่ดีขึ้น ขอถามหน่อย ฟู่หนูมีวิธีแก้ไขไหม ฟู่หนูมักจะเป็นไปตามคำพูด ไม่มีโรคอะไร เป็นโรคที่รักษาไม่หาย แค่
不过嘛。
ที่นี่มี10 ล้าน ขอแค่รักษาคุณยายให้หาย ฉันยินดีจ่ายเท่าไหร่ก็ได้ ฟู่จง กัวจง จริงๆแล้วใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย แต่หากต้องการรักษาโรคของคุณหญิง กลัวว่าจะไม่สามารถ ความหมายของเจ้าเต๋อคือ กัวจงโชคดีมีชัย ฉันสามารถย้ายโชคลาภของคุณไปยังคุณยาย เพื่อรักษาเธอให้หายขาด ขอถามฟู่หนู ฉันต้องทำอย่างไรบ้าง ฉันต้องการอันนี้ จี้หยกนี้เป็นมรดกที่คุณยายให้ฉัน ฉันพกติดตัวมาตั้งแต่เด็ก ขอแค่ช่วยคุณยายให้รอด ฟู่หนูเอาไปเถอะ มีจี้หยกนี้ ฉันก็สามารถเหมือนกับการเอาไป โชคลาภของคุณหญิง และเอาโชคลาภของฮั่วจิงเซินด้วย ฟู่หนู จะเป็นไปได้อย่างไร ฉันกลับไม่สามารถแย่งโชคลาภของเขาได้ นี่มันเกิดอะไรขึ้น สวัสดี คุณหัวไม่สบายแล้ว ท่านหญิงแก่จู่ๆก็อาเจียนเลือด ลุง คุณและครอบครัวของคุณ ถูกดูดโชคลาภไปหมดแล้ว ยาไม่สามารถรักษาได้ คุณถือยานี้ไว้ ในอนาคตเมื่อคุณถูกคน ดูดโชคลาภอีกครั้ง ก็จะสามารถเปลี่ยนโชคร้ายให้เป็นโชคดี ท่านหญิงแก่กลับอาเจียนเลือดพร้อมกับหญิงโชคดี หรือว่าสาวน้อยคนนั้น พูดความจริง หญิงโชคดีดูดโชคลาภของเราไป เปิดกล้องวงจรปิดที่ถนนแห่งความสุข ตรวจสอบเด็กที่ฉันเจอเมื่อเช้านี้ เด็กที่เจอ เด็ก
小孩？什么小孩？
รีบไป
是。
ช่วย หมุน ช่วยพาฉันไปพัก ท่านหญิงแก่ คุณเป็นอะไรรีบลุกขึ้น ท่านหญิงแก่ ท่านหญิงแก่ โดนแล้ว กลับเป็นพลังงานลบเข้าร่าง ทำไมท่านหญิงแก่ถึงนอนอยู่บนพื้น รีบช่วยเธอลุกขึ้น โอ้ ท่านหญิงแก่ช่วงนี้หัวใจไม่ดี แน่นอนว่าเธอป่วยอีกแล้ว ยาละ เอายาของท่านหญิงแก่มาให้หน่อย ยาอยู่ที่นี่ รีบให้คุณยายกินยา อะ ไม่สามารถให้ได้ เด็กน้อยมาจากไหน รีบเอายามาให้ฉัน ใช่เลย ทำให้การรักษาคุณยายล่าช้า คุณจะชดใช้ไหวไหม สองพี่สาวอย่าตกใจ กินยานี้ โรคของคุณยายจะยิ่งหนักขึ้น นี่คือยาที่คุณโฮใช้เงินจำนวนมาก ซื้อจากคุณหญิงโชคดี คุณกล้าทำลายมันได้ยังไง แทบจะหาตาย คนไหนช่วยมาที่นี่ เอาตัวเด็กน้อยนี่ ไล่มันออกไป เดี๋ยวก่อน ถ้าเป็นยาที่คุณหญิงโชคดีให้จริงๆ เธอจะเก็บเงินทำไม และยัง ทำไมเธอถึงต้องทำร้ายคุณยาย หยุดพูด คุณหญิงโชคดีรักษาได้อย่างน่าอัศจรรย์ คุณถึงจะกล้าพูดแบบนี้ เสียงดัง พวกคุณสองคน ระวังลิ้นจะพันกัน จะพูดไม่ออกนะ ฟ้าดินเป็นธรรมชาติ กลิ่นไม่ดีถูกกระจาย คุณยาย เป็นคุณที่ช่วยฉันไว้ เด็กสาว ขอบคุณนะ เกิดอะไรขึ้น เรื่องของสาธารณะ ฉันชัดเจนว่าช่วยคุณยาย กำจัดพลังงานชั่วร้ายแล้วนะ ขโมยที่เจ้าเล่ห์จริงๆ กล้าหาญที่จะทำร้ายคุณยาย ดูสิฉันจะจัดการกับเธอ หยุดเดี๋ยวนี้ เธอมาทำอะไรที่นี่ เธอจะทำอะไรกับคุณยายของฉัน ลุงหล่อ ที่แท้ คุณยายคนนี้เป็นญาติของเธอเหรอ คุณหัวในที่สุดก็มาถึง เจ้าตัวเล็กนี่ จะฆ่าคุณยาย กรุณาช่วยคุณยายด้วย คุณยายของฉันไม่มีเรื่องบาดหมางกับเธอ ทำไมเธอถึงต้องทำร้ายเธอ ฉันไม่ได้ทำร้ายคุณยาย ฉันแค่กำลังช่วยเธออยู่ ยังโกหกอยู่ ใครใช้มีดช่วยคนกัน ใช่เลย ยังไม่รีบออกไปอีก พวกเธอไปให้อาหารคุณยาย กินยาที่ยุ่งเหยิง คนที่ควรออกไปคือพวกเธอ เธอจะทำอะไร จี้หยกนี้ติดพลังชั่วร้าย ต้องเอาออกเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นคุณยายจะไม่ฟื้น เธอกำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไรอยู่ นี่คือจี้ที่ขอจากเทพีโชคลาภ จี้หยกที่ขอมา เป็นการปกป้องคุณยาย ถูกต้องแล้ว สาวโชคดีเก่งขนาดนี้ กับเธอนี่แหละตัวสวย แต่มันไม่เหมือนกัน เธอทำยาของคุณยายเสีย ยังอยากจะเก็บอีก จี้ของคุณยายทำให้เธอเดือดร้อน ช่างชั่วร้ายจริงๆ ฉันบอกแล้วว่านี่คือการช่วยคุณยาย พวกเธอสองคน ทำไมถึงไม่เข้าใจเลย ระวัง เธอจะทำอะไรแน่ อย่าเข้ามา โอเคโอเค ฉันจะไม่ขยับ ยังไงก็ จี้ที่ทำให้เดือดร้อนนี้ สักวันมันก็จะขาด จี้ มันขาดจริงๆ แล้วจะทำยังไงดี เธอนี่ปากเสียจริงๆ ตอนนี้พอใจหรือยัง จี้นี้ขาดพอดี คุณยายจะได้รอดแล้ว พอแล้ว เธอช่วยฉันวันนี้ ฉันขอบคุณเธอมาก แต่เธออยากทำร้ายคุณยาย ไม่ได้เด็ดขาด พวกเธอสองคน ยังไม่รีบพาเธอลงไปอีก ใช่ คุณยายยังไม่ตื่น ฉันไม่ไป ปล่อยฉันเถอะ กล้าทำร้ายคุณยายของเรา วันนี้จะปล่อยเธอไม่ได้ ถูกต้องแล้ว รีบไปให้พ้น คุณยาย เหมียนเหมียนกินข้าวแล้ว เหมียนเหมียน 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 แปลกจัง เด็กคนนี้ไปไหนแล้ว เหมียนเหมียน เหมียนเหมียน แปลกจัง เด็กคนนี้จะไปไหนได้ คุณยาย ฉันไม่ไป หยุดเถอะ พวกคุณปล่อยฉันเถอะ คุณยาย ที่รักจ๋า มีคุณยายอยู่ ไม่มีใครกล้าแกล้งเธอ คุณยาย คุณรู้จักเด็กผู้หญิงคนนี้ไหม เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้ตอนที่คุณไม่อยู่บ้าน คือเธอที่ช่วยฉัน ช่วยเธอ แค่เพราะปากร้ายคนนั้น คุณยายคุณเข้าใจผิดหรือเปล่า ฉันเห็นด้วยตาตัวเอง เธอทำให้หยกของคุณเสียหาย แค่หยกชิ้นเดียว ขาดก็ขาดไป แล้วพวกคุณสองคน กล้ากลั่นแกล้งผู้มีพระคุณของฉัน ยังไม่รีบไปโดนลงโทษอีก ใช่ แล้วคุณด้วย รีบขอโทษเธอเถอะ
我给他道歉。
คุณเข้าใจผิดกับเธอ ยังไม่รีบขอโทษเธออีกเหรอ ขอโทษนะ ไม่ใช่เหรอ แมวตาบอดเจอหนูตายหรือไง ลุงหล่อ อย่าคิดว่า เธอหล่อแล้วจะทำอะไรก็ได้ ระวังจะโดนภรรยาลงโทษ เขาโสดมาเป็น10 ปีแล้ว ภรรยามาจากไหน ไม่ใช่หรอก ฉันเห็นว่าเขา เส้นทางรักของเขาลึกมาก บางทีภรรยาอาจจะอยู่ข้างบ้านก็ได้ เธอพูดว่าอะไร โอ้ยคุณยาย อย่ามาฟังเธอพูดมั่วที่นี่ บ้านเธออยู่ที่ไหน ฉันจะพาเธอกลับไปเดี๋ยวนี้ ให้คนในบ้านเธอดูแลเธอให้ดี ฆาตกรตัวจริง ระวังจะโดนภรรยาตีจริงๆนะ เธอยังกล้าพูดอีกเหรอ ระวังนะฉันจะบอกพ่อแม่เธออะ กล้าทำร้ายลูกสาวฉัน หาตาย มีแม่อยู่ ไม่มีใครสามารถทำร้ายเธอได้ เธอ คือเธอ ร้อนจัง ถ้าแม่เธอขายเธอให้ฉัน งั้นฉันจะไม่เกรงใจแล้วนะ สาวน้อย ฉันมาแล้ว ช่วยฉันหน่อย ฉันจะรับผิดชอบเธอ เขามาที่นี่ได้ยังไง นี่มันบังเอิญเกินไปไหม แม่ เธอรู้จักลุงหล่อนี้ไหม รู้จักไหม แม่ คุณคือฉันเหรอ ไม่รู้จัก เหียนเหียนไม่เคยบอกคุณเหรอ อย่าร่อนเร่ไปทั่วนะ พ่อของคุณเสียชีวิตตั้งแต่ยังเด็ก ถ้าคุณถูกคนเลวลักพาตัวไปล่ะ จะทำยังไงดี ห้ามให้ผู้ชายเลวคนนี้รู้ ตัวตนที่แท้จริงของเหียนเหียน ไม่อย่างนั้นเขาจะแย่งลูกไปจะทำยังไง แม่ขอโทษนะ อย่าโกรธเลยนะ เรากลับบ้านกันเถอะ ปากของเด็กคนนี้ เหมือนคุณตอนเด็กมาก ถ้าเป็นของฉัน จะดีมากถ้าเป็นหลานสาวของฉัน ยาย เขาเสียพ่อไปแล้ว ก็ไม่ได้ไม่มีพ่อซะหน่อย คุณอย่าคิดมากเลย ตายแล้วก็เหมือนกับไม่มี คุณลองนึกย้อนกลับไปอีกที บางทีอาจจะเป็นหลานสาวของฉันก็ได้ เป็นยังไงบ้าง โชคดีที่เราสะสมมา ถูกตัดขาดทั้งหมด ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เมื่อกี้คุณไม่ดีอยู่เหรอ มีคนทำให้เรื่องดีของฉันพัง ฉันจะไปที่บ้านหัวเอง ดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฟ้าและดินตามธรรมชาติ กลิ่นไม่ดีถูกกระจาย เทพเจ้าจากทุกทิศทำให้ฉันเป็นธรรมชาติ ให้ฉันกระจายออกไป คุณยายหล่ออาเจ ฉันได้ทำความสะอาดที่บ้านแล้ว ขจัดโชคร้ายออกไปหมดแล้ว คุณยาย ตอนนี้คุณรู้สึกยังไง รู้สึกเหมือนหัว ไม่เจ็บเหมือนก่อนแล้ว ที่หน้าอกนะ ก็ไม่อึดอัดขนาดนั้นแล้ว ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป คุณจะไม่เป็นโรคยุ่งเหยิงอีกแล้ว ดีมาก เหียนเหียน ขอบคุณนะ เหียนเหียนของบ้านเรา รักษาโรคได้อย่างน่าอัศจรรย์ เก่งกว่าฟู่หนีอีก ว่าไปแล้ว ก่อนหน้านี้คุณยายไปหาฟู่หนีเพื่อรักษาอาการแน่นหน้าอก ผลคืออาการไมเกรน ก็กลับมาเป็น ฉันก่อนหน้านี้ก็ไปหาฟู่หนีเพื่อรักษาโรคตา ผลคือไม่กี่วันก็เริ่มปวดขา ไม่คิดว่าเหียนเหียนจะทำให้เราหายดีอย่างสิ้นเชิง นั่นแหละ ฉันบอกไปตั้งนานแล้ว ลูกสาวของฉันคือดาวโชคดี อาเจหล่อ ตอนนี้คุณไม่พูดว่าฉันปากเสียแล้วใช่ไหม ไม่พูดแล้วไม่พูดแล้ว คุณนะ เป็นเด็กที่ดีที่สุดในโลก เด็กน้อยที่ยอดเยี่ยมที่สุด เอาเครื่องประดับหยกนี้คืนให้คุณยาย คุณไม่ใช่พูดว่า นี่คือของชั่วร้ายเหรอ ทำไมยัง จี้หยกชิ้นนี้ ก่อนหน้านี้ถูกใช้สะสมโชคร้าย ดังนั้นมันจึงเป็นของชั่วร้าย แต่หลังจากที่ฉันใช้เวทมนต์ มันก็กลายเป็นจี้หยกที่ดีแล้ว อะไรนะ สะสมโชคร้าย จี้หยกชิ้นนี้ แต่เป็นของที่ฟู่หนีให้ ทำไมเธอถึงต้องสะสมโชคร้ายล่ะ ก่อนหน้านี้ ฉันได้ยินพวกคุณพูดถึงฟู่หนีตลอด ฟู่หนี แต่โลกนี้ย่อมปฏิบัติตามกฎแห่งสวรรค์ ไม่มีอะไรเลย ที่จะเปลี่ยนโชคชะตาได้ งั้นหมายความว่าคุณ ฟู่หนีเป็นของปลอม ใครพูดว่าฉันเป็นของปลอม